สำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ที่อายุครรภ์ครบกำหนดคลอดแล้ว ก็คืออายุครรภ์อยู่ในช่วง สามสิบแปด ถึงไม่เกิน สี่สิบสอง สัปดาห์ เรียกว่าอายุครรภ์ครบกำหนดคลอด แล้วมีอาการมีมูกมีเลือดออกทางช่องคลอดนะคะ เริ่มเจ็บท้องปั้นแต่ยังไม่ถี่ขึ้นแรงขึ้น แต่ว่ามีมูกเลือดออกทางช่องคลอด พอไปโรงพยาบาลนะคะ คุณหมอตรวจภายในให้ตรวจดูการเปิดของปากมดลูกว่าปากมดลูกเปิดไหม ซึ่งคุณหมอตรวจดูแล้วว่าปากมดลูกเปิดแค่หนึ่งเซนติเมตรนิดๆค่ะ คุณหมอจึงให้กลับมาสังเกตอาการที่บ้าน ระหว่างนี้คุณแม่จะรู้ได้อย่างไรว่าเราจะต้องไปโรงพยาบาลอีก ปากมดลูกจะเปิดเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งถึงสอง เซนนะ เป็น สามถึงสี่ เซน ถึงจะได้แอดมิดนอนโรงพยาบาลคลอด ให้คุณแม่สังเกตจากภาวะมูกเลือดนะคะ ที่ออกมากขึ้นเยอะขึ้นกว่าช่วงที่คุณแม่ไปพบคุณหมอในช่วงแรกในช่วงที่คุณหมอประเมินการตรวจปากมดลูกให้ แล้วก็มีลักษณะท้องปั้นแข็งเนี่ยถี่ขึ้นแรงขึ้น เน้นย้ำนะคะว่าจะต้องถี่ขึ้นแรงขึ้น ถ้าห่างๆหรือไม่ได้แรงมากไม่สม่ำเสมอ อันนี้คุณแม่สังเกตอาการก่อนนะคะ ถ้าถี่ขึ้นแรงขึ้น ร่วมกับมูกเลือดออกมากขึ้นกว่าเดิมอันนี้คุณแม่ไปโรงพยาบาล เพราะเชื่อแน่ว่านา อ่า ปากมดลูกนะคะ จะต้องเปิดมากกว่า หนึ่ง หรือ สอง เซนแน่นอน ถ้าเปิด สามสี่ เซนขึ้นไปเนี่ยค่ะ คุณหมอถึงจะให้แอดมิดนะคะ ถึงจะให้เข้าสู่ภาวะ อ่า ห้องคลอดเพื่อเตรียมการคลอด ถ้าเปิดแค่ หนึ่งถึงสอง เซนแบบนี้ ถ้าคุณแม่ไปอีกนะคะ คุณหมอก็คงจะต้องให้กลับมาสังเกตอาการที่บ้านก่อน เพราะฉะนั้นระหว่างนี้นะคะ ระหว่างที่คุณแม่สังเกตอาการที่บ้านเนี่ย หนึ่งคือสังเกตอาการเจ็บครรภ์จริง มูกเลือดออกมากขึ้น ร่วมกับท้องปั้นแข็งถี่ขึ้น สองก็คืออาจจะมูกเลือดเท่าเดิมแต่ท้องปั้นถี่ขึ้นแรงขึ้น อันที่สามก็คือมีน้ำคร่ำรั่ว น้ำคร่ำแตกนะคะ สามอาการนี้เรียกว่าเจ็บครรภ์จริง ที่คุณแม่ต้องไปโรงพยาบาล ส่วนอาการผิดปกติที่ต้องไปก่อนนะคะ เช่นก็คือลูกดิ้นไม่ถึง สิบ ครั้งในหนึ่งวัน อันนี้ต้องไปก่อนนัด แต่คุณแม่ไม่ต้องวิตกกังวลจนเกินไปนะคะ ว่า สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สัปดาห์แล้ว ทำไมยังไม่คลอด อายุครรภ์จะเกิน สี่สิบสอง ไหม รับรองนะคะว่าคุณหมอที่ดูแลเราไม่ให้อายุครรภ์เกินกำหนดหรือเกิน สี่สิบสอง สัปดาห์แน่นอนค่ะ